อืมเจอหมวกแล้ว
อะไร ล่ะ
จำจำ
โอเค
อ้าวแล้วแล้วหมาไปไหนอ่ะ
จำ ฮะ
โอ้ยปฏิหารย์จริงๆหมายังไม่ตายเหรอเนี่ย
หือ เอาได้ละ
ไม้พายดีดีจริงๆเลย
ทำหมวกดิ
พายเร็วจริง
ไม่ฟาง
อันมึงไว้แต่ก็พังอะไรเหี้ยแต่ก็
ฟางไหม เฮ้ยนี่นี่นี่เก็บเก็บเองเก็บเองเก็บ
ปล่อยมันดิ เออเก็บไว้ ไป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 เดี๋ยวลาละ
เฮ้ย แผนที่วะน้อง
เฮ้ย
แผนที่จะสลัดไอหมาเฮียดีออกไปดิมึงอย่าบังพวงอะไรกู
<chuckles> แต่ว่าตัวเองคนที่อะไรด่ากันมาคนที่อะไร
อืมออกไป
<chuckles>
อืม
ทำดีวะเดี๋ยว จะให้ทำดีไหมเนี่ยจะทำไม่ทำ
มึงลงมานี่เดี๋ยวดีเลยเออมึงอยู่มึงอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวกูไปแล้ว <laughs> ทิ้งแม่งกูเลย
<chuckles> ทำไม่ทำก็ไม่กลเนี่ย
อ่ะมึงจะทำทำไม
ไม่ทำใช่ไหม
พี่ก็ถามให้ผลน้องคันน้องบอกให้ผลพี่ได้พี่จะให้น้องทำ
มันมีช่องเก็บของ เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองช่องมีช่องเก็บของ
แล้วมันของเข้าของน้ำมันลิงกับกล่องเก่าไว้
ใช่ <chuckles> <chuckles> พี่อ่ะพี่ไม่ว่าแต่พี่หมกของได้แค่นั้นแหละ <chuckles> พี่บอกกันนี้แหละ <laughs>
ไอ้เก็บขวดดิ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 เก็บขวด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 
ไหนอะไหน
ขวดเนี่ยมันถูกับเรือแล้วเนี่ยกูวนรอบเลยเนี่ย
<chuckles>
อ่ะช่างแม่งกันไป
รู้จักคำว่าปลงไหมรู้จักคำว่าปลง <chuckles>
อ่ะ หมุนเร็วไหนบอกใส่หมวกนี้มันหมุนเร็วไงวะหมุนช้าชิบหายเลย
หมวกอันนั้นเอออันนี้แหละ <chuckles> อันนั้นอันนี้
โอ้กูดิฟ
มีเข็มไหม
ดิฟไกลมากเลยอะไรเข็มเลย
เอ้ย ทำได้ดีวะ ทำได้ทำได้ทำได้เข็ม
อื
เย็บผ้า
มดิฟดิฟอืม
ตอนไหนเนี่ย
เฮ้ยนั่นในดงปลาดีกว่า
มันมี มันมีมันมีกากบาทไอ้นี่อยู่อะน้องมันมีกากบาทเอ่อสมบัติอยู่อะไปไหม
ใช่หมาป่าเหรอเนี่ย
เอ้ยขวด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 
เข้ามาเลย ตามกัปตันเลย
ที่อ่านที่อ่านเมื่อกี้เนี่ยที่อ่านเมื่อกี้เนี่ยมันมีรอยกากบาทสมบัติอยู่อะ
กัปตัน
เอ่อ
หี
สมอสมอลงชุบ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 
<chuckles>
อืมหันก่อน
ทำอะไรอะ
อืม
เลี้ยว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 
เราทำอะไรอะ
ดิฟเดี๋ยวชน
โอ้ เอาเอาเอาไอ้ที่ขุดมาให้กูมาเดี๋ยวกูขุดเอง
อะไรล่ะ
อืมชนเอาเลยดีกว่าขวดไม่คุ้ม เฮ้ยอย่าบังดิเฮ้ย
เอออ้าวเราไม่ได้เอาพุ่มเบอร์รี่มาปลูกอ่ะ
เออ
อ้าวเหรอ
เฮ้ยไปเราได้บ้านแล้วเรา
ไปถึงแล้ว
ลืมเลย
ทำบ้านย้ายเสร็จแล้ว
เฮ้ยแต่กู้ของดีกว่านี่ไงกู้ของกู้ของ
อ่าสมอลงครับ
มึงดิฟไกลยัง
สมอลงกูบอกให้เอาสมอลงไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันก็มันหมุนช้าขนาดนี้มึงดูดิมันหมุนเนี่ย
น้องไม่โอ
พายเรือเข้าไปใก้ล้ๆน้องพายเรือเข้าไปใกล้พี่จะกู้ของ พายเรือหน่อยพายเรือหน่อย
อ่า
อ่าฮะ
เอาดิเอาลง
ถึงแล้วเหรอ
เว้ยดึงเร็วมาก
ได้แล้วมั้ง เออได้แล้ว
ไหน
ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วยังไง
โอ้
เฮ้ย
แล้วต้องทำไงต่อ
โหย ยกยกมันออกมายกมันออกมา
น้องต้องแบกน้องต้องแบกแบกลงไปแบกลงไป
ยกยังไงอะ
มึงก็ต้องแบก มึงก็ต้องแบก
แบ่งไงอ่ะ
ยกยังไงอะ
นี่ไง อ้าว
อ้าว
เอ้าไอ้จุกปล่อยไอ้จุกปล่อยทิ้ง
อ้าว <laughs> กู้ใหม่ได้นะ
ไม่แล้วมันต้องทำยังไงต่ออะ
เห็นไหม
มันต้องแบกออกมาเอ้ยเดี๋ยวทุบอ่ะทุบเปล่าวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุบก่อนดิ
ทุบ ทุบ มันต้องทุบ ทุบ
เออทุบทุบทุบเอ้ยอยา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 
เฮ้ย
เอออ้าว
ไอ้เหี้ยดิ
นี่ไงแล้วเรือรั่วด้วยไอ้เปรต
<laughs> ตัวใหญ่ด้วยปะไงเนี่ย
กูเคยลองแล้วมันไม่ได้
เอ้ยเย้
มาทำไงอ่ะ
ย
ไอโอ๊ตที่ปะอยู่ไหนไม่มีอ่ะ
เออเอาหมดแล้วแหละ
น้องโอ๊ต ที่ปะ
เดี๋ยวก็ปะให้แป๊บนึง
ที่ปะ
ที่ไหนวะ อ๋อนี่ไง
โทษตัวเองโดยไปโดนผึ้งต่อยซะน้องอะ
ไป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 ชดใช้กรรมไป
รู้ใหญ่มาก
สร้างใหม่ดิสร้างอันนี้ใหม่เดี๋ยว
อะไรเนี่ย
อ่าแล้วคราวนี้ก็เอา
ได้หอยนี่ไง
ไม่กูทุบออกมาไงกินเนี่ยกูเจาะออกมามันต้องใช้ที่เจาะไม่ใช่ใช้คอนทุบมันใช้ที่เจาะ
ใช่คราวนี้ก็เอาค้อนเอาค้อนทุบหอย
หื
อ๋อ
สร้างมาได้กูไม่กูไม่ได้เรียนมา
ไอ้มาร์ค
กูเรียนมา
<laughs>
กูเรียนมา
จัดการน้อง
ไปไปเรียน ต้องทุบ
เดี๋ยวเดี๋ยว พวกน้องพวกน้องน้องอะถอยไปไกลเลยไอ้จุกไอ้เหี้ยนี่
ทุบต้องทุบหอยปะ
มันพัง
<laughs>
ของบนเรือพังเพราะน้องมันกี่รอบแล้วฮะ
<laughs> กูกูคิดไปได้
อืมโอเคเออชนเลยอ้าวรั่วเลย
ต้องทุบไหมเนี่ยต้องทุบไหมเนี่ย
โอ้ห่วย <chuckles> ดูดิ
โอ๊ตมึงมีเหล็กในพอไหมเนี่ย เหล็กในพอไหมเนี่ยโอ๊ต
ไหลไม่หยุดเลยขอโทษนะแมรี่
อะไร แมลงอะไร
เหล็กในมึงอะ
เหล็กใน
ไม่มีที่ปะเรือไหมเนี่ย
อ๋อเยอะแยะน่ะ
อ๋อโอเค แล้วไป
ขอขอไม้หน่อยขอไม้หน่อย
เฮ้ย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 
ไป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 
เฮ้ยไฟดับแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ตกใจ
เฮ้ยไอ้มาร์คไฟจะไหม้ไอ้เหี้ยไฟจะไหม้เรือ
เฮ้ย คนมาต่อยกูว่ามีคนมาต่อยกูว่า
จะไหม้เรือไอ้ห่า <chuckles>
เฮ้ยบ้านยายเสร็จแล้วบ้านยายเสร็จแล้วต่อไปอัปเกรดบ้านยายต่อ
เอาไม้ใช่ไหม เอาไม้ใช่ไหมอ่ะ
ใช้กระป๋อแสงอ่ะมันใช้กระป๋อแสงอ่ะ
ให้ละอ่ะ
ไอ้กูกำลังจะหิวอ่ะ
เปาะ
แล้วกูกำลังจะตาย
อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว ปีศาจเงามาจากไหนเจ๊นะฮะ
อ่าอาหารใน
ไปเกาะใหญ่
พวกมึงแค้นอะไรกูเนี่ย
ตู้เย็น อืม
โอ้
อ่า
พื้นที่เฮ้ยเฮ้ยสไลด์สไลด์
<chuckles>
เอาเปิดทวอลกิ้ง
ไม้นะ
อาหารอาหาร
ต้นไม้กูหายไปไหนหมดวะ
ไม้ก็มึงก็ลืมไปแล้วเหรอมึงยัดใส่กล่องกูอะเป็นหมากระเป๋าน่ะเห็นไหมน่ะ
ต้นไม้กูมีเยอะแยะนี่หว่า เออวะ
กระดานไม้กระดานเพื่อจะเอาตู้มาทำ
เรา
อีกที
ไอ้ยามมีบ้านยามมีกี่หลังกี่ชั้นเนี่ยมึงเอากี่ชั้นเนี่ยบ้านยาย
<unintelligible> สูงเจ็ดฟ้าเลย
บ้านยายมีสามชั้นครับ
สูงเจ็ดฟ้าเลย
บ้านยายมีสามชั้น
สามชั้นเออต่อไปก็ต้องทำเอาไอ้หินไอ้นี่อะหินอ่อนเปล่าวะไม่ใช่หินอ่อนนะ
สามชั้น
หืม
ใช่หินอ่อนเยอะแยะที่บ้าน
เอาดิเอาไปใส่ดิเอาไปใส่มัน
เนี่ยมีนะในกล่องก็มีนะ
อ่า
กูอาจจะพังเย็บแล้วกันเออ
เอ้ยแม่ในกล่อง
อืม
ขโมยเลยลูก
เก้าอัน เฮ้ยขอขอไม้หน่อยจะเอา
เอ้า
ไอ้เหี้ยนี่
ทำไม้กระดาน
ได้ขากบเอาเยอะได้ขากบ
นี่ไงวางไว้แล้วน่ะ
ลืมดูเลยมันไอ้ยขอหน่อยอาหารอีกเมนูกระโปง
วางไว้นะ
<laughs> เมนูไม่ลอย
อ้าวทำไมมันเลื่อนมาไกลจังวะ
<laughs> มันไหลอะน้องลมมันไหล
เออ มาอยู่ในไอ้ตัวกล่องนะมาอยู่ตัวกล่องนะ เฮ้ยหิว
ได้อะไรลูกชิ้นเนื้อ
แย่ละ
อ่าเอาเป็นอันนี้ดีกว่าเพิ่มเลือดด้วย
แย่ละ อาหาร แกะเกาะมึงไม่มีเหี้ยอะไรกินเลยเหรอ
ไม่มี
ไม่มีเหี้ยอะไรกิน
อีแกไม่มีอะไรให้กินหรอก
เออ
ตกปลาให้กูไม่งั้นตาย
เอาได้แล้วน้องได้แล้ว
<laughs> ตกปลาให้กูไม่งั้นตาย
ไม่น้องต่างหากที่ต้องตกปลาไปให้มันนะ
ตกปลาน้ำลึกไหม
<laughs>
บ้านยายอ่ะหลังนึงอ่ะได้บ้านแล้วหลังนึงอ่ะเนี่ยเอาหินอ่อนมาเร็วหินตัดด้วย
เอา อืม
เฮ้ยใครโยนอะไรมา
ยายไง
อ๋อยายโยน
อ่า
I will be back <laughs>
น้องเป็นไรอ่ะ
เจอกูเม่
ยิ ยิสโตก
<laughs> บอกแค่นี้แหละ เจอกูเม่สัส
ยิสโร
ไอ้ยนี่มันเข้าฤดูใหม่แล้วมันจะไม่ใช่ฤดูร้อนอีกแล้วเราจะรอดตาย
เจอกูเม่เลย โอ้
แย่
แล้ว แย่
เอ้า
กูรอดแล้ว
อ้าว จม
อ้าว
กูจมน้ำ
น้ำเหรอ
อะไรนะ
เอ้าไม่เกิดไหนอ่ะ
เอ้า เฮ้ย
โอ้โหไปนู่น
อ้าว
เฮ้ย
เลย
อีบ้า
แหว
โอ้
<laughs> แววมาหัวเราะอ้วน
ไปไปไปรับ ไปไปไป
เก็บของให้กูด้วย
ของมันอยู่บนเรือนี่แหละของมันอยู่บนเรือ
อยู่บนเรือน้องไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เก็บเก็บของให้กูด้วยแล้วก็ทำสีวิญญาณกูด้วย
อยู่บนเรือนั่นแหละ <laughs>
อืมทำวุ้นทำวุ้น
ไปรับมันไป
เออไปมันต้องดูดิมันใช้อะไรบ้างวะ
เออทำกูว่าทำนี้ดีกว่าเนี่ย
มันใช้อะไรบ้างเนี่ย
ทำงานดูแป๊บนึงเดี๋ยว ว่ายน้ำมาก็ได้
อ๋อต้องเอาต้องเอาต้องเอาผีเสื้อไปปลูกที่นู่นด้วยนะเพื่อให้ มีมันขึ้น
เออไอ้จุกตัดหน่อยดิ
ให้ยา
ตัดอะไรเอาได้ไม่มีปัญหาตัดหมดเกาะเลยก็ได้
นี่ตัดไม้เนี่ยจะเอาผีเสื้อเนี่ย จะเอามันไป
ตัดหมดเกาะเลยก็ได้ไม่มีปัญหา
จะไปเอานี่จะไปเอาสัตว์เลี้ยงเรืองแสงได้ไหม
อ่ะไป
เนี่ยใช้เนี่ย
แต่ถ้ามันหิวมันจะไม่เป็นแสงนะน้อง
ไม่เป็นไรอะกูให้อาหารได้อยู่แล้วแหละ
อืม
เราจะไม่มีแดงกันนะ
ไม่ให้
ไม่เป็นไรกูให้อาหารด้วยเลี้ยงดีน้องเลี้ยงดี
กูยังมีเองยังไม่มีจะกินเลย <laughs> ยังไม่มี
<laughs> พวกกูเลี้ยงดีอยู่แล้วตัวเองยังไม่มีจะแดกอ่ะ
กูเองยังไม่มีจะกินเลยสัตว์ เอาอาหารไปเลี้ยง
แล้วทำไมกูมาเกิดตรงนี้เลยทำไมไม่ให้กูเกิดที่หมู่บ้านปูฮะ
อืม
อืมนั่นแหละสิ
นั่นดิ มันไม่นับเปล่าวะ
มันไม่รับไปเกาะมั้ย
เออ อาจจะอันนี้อาจจะเป็นโซอะไรแบบมีสุริชาเดินอยู่ข้างล่าง
<laughs>
<laughs>
กูไม่เห็นมันจะขยับไปไหนเลย
ถ้าได้ยินเสียงแล้วเสียงกลองเนี่ยเสียงของจอห์นบอย
ขี้โม้ไอ้เหี้ย
อ้าวไม่ใช่ <laughs>
เออ พวกมึงยังไม่ออกมาอีกเหรอ
เอาเรื่องดิเอาเดี๋ยวกูเอานี่ก่อนกูจะเอาต้นไม้ไปปลูกที่เกาะเราไง
เอา ไปเสื้อแป๊บนึง
ตัวกูแห้งแล้วตัวกูสุกแล้วนะปอดกูสุกแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<chuckles>
ไอ้จุกพอแล้วนะปะ
มึงอะน้อง
ตัวพอเหอะ
มันหยุดไม่ได้
<laughs> มึงจะเอาหมดเลยหรือไง
หยุดไม่ได้ <chuckles> เฮ้ย
ต้นเล็กต้นใหญ่มึงก็ไม่เว้น
พอได้แล้ว เฮ้ย
อืม
เฮ้ยพอได้แล้วเฮ้ย <chuckles>
ไม่เดี๋ยวทุบ ทุบเปลือกหอยมาก่อนนะ ทุบ ทุบเปลือกหอยมาก่อนนะน้อง
ไอ้หนูอยู่ได้แล้วไอ้หนู
ฝากทุบเปลือกหอยด้วย
พอได้แล้วไอ้หนุ่มหยุดได้แล้ว พ่อแกไปแล้ว <chuckles> กูแค่อยากได้ผีเสื้อสักตัวสองตัวแค่นั้นเอง <chuckles>
<chuckles>
พอได้แล้ว เฮ้ยไอ้หนู <chuckles>
โอ้ยอยู่ได้แล้ว
เฮ้ย
มันเหลาหมด
เฮ้ยหนุ่ม
มันเหลาหมดเลย
ไอ้แก่มีต้นไม้อยู่แล้วไอ้แก่
<chuckles>
<chuckles> ไอ้หนูหยุดได้แล้ว
ตอนท้ายแล้วนะหมดแล้ว อีแก่โล้นและเกาะโล้นเลย
<chuckles> ไอ้แก่หัวโล้น <chuckles>
เอ้ยมันจึงตัดไม่หยุดเลย
ไอ้หนุ่ม
ไอ้คุณประพฤติเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเข้าได้
ขึ้นเรือกันสิ
คุณประพฤติ
แล้ว
ก็ขึ้นเรือกันสักที ขึ้นเรือแล้วออกมาแค่นั้นก็พอแล้วเนี่ย
<chuckles>
เอ้ยผีเสื้อบินเต็มเลย
เฮ้ย อ่าเดี๋ยวกู
เอา
ถ้าพวกมันอยู่
ออกจาก
ไปไปไป
ที่นั่นกูจะ
ระยะก่อน
เอ้ยออกออกออกไปเลยออกไปเลย
reload
ออกระยะออกระยะออกระยะเออออกระยะได้
มันยังไม่หยุดเลย มันไม่หยุดเลย
โอ้ยเหี้ยนี่
โอเคเดี๋ยว
ไปเร็วไปเร็ว ไป ไปเถอะปล่อยแม่งเลย
เดี๋ยวขอไปเสื้อสักสองสามตัวแล้วกันนะ
แกหัวไอ้แก่ <chuckles>
กู reroll แล้วนะถ้างั้นน่ะ
ยังเอา
<chuckles>
<chuckles> อะไรนะ ว่ายน้ำมาเหรอเขาจะ
จะ reroll แล้วเนี่ย
เขาจะข้ามคาเบลมา <chuckles>
ไว้ทำพีพีไซแล้วไว้ไว้ทำพีไซวะ
เขาจะข้ามน้องว่ายข้ามคาเบลมาเลย
กูว่ายได้กูว่ายไปแล้ว ใช่ไหม
อ่าวันนี้เก็บดอกไม้เอาดอกไม้ไปด้วยเอาให้นี่เอ้ยไอ
ไม่ได้น้องกล้ามเนื้อพี่หนักเกินไป
เฮ้
ไอมาร์คไอนี่มันเอาไอ้ที่กินใช่ป่าวะดอกไม้อะไอสัตว์เลี้ยงที่เราจะทำอ่ะ
อะไรนะ
หน่อไม้
มันกิน ใช่ มันกินดอกไม้ กินน้ำผึ้งด้วย
กินกินดอกไม้อันเนี้ย
ทำน้องรวยอะ
ก็ดีอ่ะ
ดอกไม้ที่มันเรืองแสงเงี้ยนะดอกไม้ของเกาะพระจันทร์เนี่ย
เฮ้
เอ่อ กินมั้ง กินแหละ
ไอ้หนูเฮ้ <chuckles> ไอ้หนู <chuckles> หยุดได้แล้วไปสักทีเร็วเอารอแย่ๆ
เร็ว ๆ ต้องตายนะ
เกิดใหม่เอา
<chuckles>
กูไม่มีไฟกูไม่มีหญ้า
จะจะเร็วจริง
แถวนี้ไม่มีหญ้าด้วยน้อง เซเว่นก็ไม่มี กูจะตายแล้ว
<chuckles>
เฮ้ยเซเว่น
โดดไปเร็ว
เก็บของนี่
เหี้ยนี่มันมันยิ่งกว่าไอ้เด็กคนนั้นอีก
มึงรับผิดชอบหน่อยสิวะ
ยิ่งกว่าเด็ก
มึงดูดิมึงเหลาอะไรไว้อะ
โอ้เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว
ไปไปไปเอ้ย
โดนจับไปแล้วไม่ใช่
อืม
ไปไปไปออกเลยออกเลย
ว้าวเกาะพระจันทร์
โดนลักจับ
ออกเลย
เหี้ยนเลยอะ <chuckles>
<chuckles>
กูจะไม่เหลือต้นอะไรแล้วนะ
โดนลักจับ เออ
ต้องมี
จุกน้อยสมองขึ้นหน่อยดิ
พุ่มเบอร์รี่เท่าไรวะ แต่กูกูดอกไม้นี่ถ้ามี
สมองขึ้นหน่อย
ไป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 
แค่สิบดอกได้
ไฮไอเซอร์ <chuckles> อุ้ยเร็วมากโอ้ย
ทำไมมัน
ทำสี่ใบเรือสักทีเอ้ยไม่ไม่ <chuckles>
แล้วมันจะทำไงให้มันหมุนเร็วกว่านี้หันไปเรือเร็วกว่านี้
เออ เออ ถ้าน้องไปตรงนั้นน้องจะเจอพืชต่างดาวนะ
เราใช้สองคนนะ <chuckles> ใช้สองคนเยเกอร์ <chuckles>
เอ๊ยไม่ใช่ น้องจะเจอวัชพืชทะเลนะ
เฮ้ย
ขับสองสองเวอร์อะไรเลย
เจ้าโอ๊ต
อ้าว
เจ้าโอ๊ต
อ้าวเงาตีกูอยู่
อะไร
เงาตีกูอยู่
ไอ้เจ้าโอ๊ตมันจะยิงใส่เรา
มันไม่ยิงเราไม่ทำอะไรมันไม่ยิงเราหรอกเฮ้ยไอ้จุกไอ้จุกเบรกเบรกเบรก
กูบอกแล้วเบรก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 
เบรกเร็ว
ไอ้โอ๊ต <chuckles> <chuckles>
อย่านะ
<chuckles>
อย่า
ฮุบดิ ฮุบ ฮุบ <chuckles> เกือบชนแล้วไอ้เหี้ย <chuckles>
เอาลงดิเอาลงดิเอาไปเอาเรือลง
มันจะมืดแล้วอ่ะ กูกำลังตาย
โอ้ย
โอ้โอ้เรือแตก
โอ้
เนี่ยโอ้ย
โอ้ย
จะ
โอ้
ไอ้ยเกาะไอ้ยพระจันทร์จำดวงแล้วทำไมกูรอดมาเหยื่อช่องนี้วะเนี่ย
เต็มดวง กูรอดกูรอด
แล้วไปไงอะ
อือฮึ ไปทีเดียว เร็ว ๆ ๆ มึงเอาพายมาให้กูมา เดี๋ยวกูพายเองมา
เออเดี๋ยวกูค่อยไปแล้วกัน
เราไปอยู่ตรงที่ตายได้ไงแล้วตรงนั้นก็คือไม่มีที่ให้ไปแล้วนะน้องเราจะไปที่ไหน
<chuckles> เดี๋ยวกูพายเอา เดี๋ยวกูพายเอา มา
อ่ะกลายเป็นศพแหละไม่เป็นไรเดี๋ยวกูกลับไป
นี่ ๆ ๆ
กลับไปเกิดที่มึงแล้วกันนะเฮ้ยยังไงเดี๋ยวกูนำทางให้ ดวงวิญญาณ
เฮ้ย
ผีทะเลเหี้ยผีทะเล
ร้าย
<chuckles> เออมันถึงฝั่งอันนี้แล้ว
ดวงวิญญาณร้าย
อ่าไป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 
แล้วก็กลับหายายได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเอาปลานี่ก่อนเอาปลานี่ก่อน
ไหน
นี่ตามมาอันนี้อันนี้อันนี้
นี่กำลังจับอยู่กำลัง
ตาม
ไหนๆ ๆ ๆ ๆ
จับอยู่ไปแล้ว
มาตามมา
เฮ้ย แรงไป โอ๊ต แรงไป <chuckles>
ไม่เป็นไร
นี่
เบรก
คุ้มอยู่คุ้มอยู่
ได้ปลาเห็นปลาปะนั่นน่ะปลานั่นน่ะเนี่ยเนี่ยปลาดับไฟ
ไหนเอ้ยนั่นไงนั่นไง
อย่าชนจะนะอย่าชนจะนะ
มันพาย โอ๊ย
เอ้ยต้องตกตกได้ใช่ไหม
ตกได้ตกได้
เบรก
เดี๋ยวก็ได้
มันไม่ทำอะไรไม่ทำอะไร
เบรกเบรกเบรก เบรก เบรก เออ เบรก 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 เบรก
ฮึบ
โอ๊ย ถึงเปล่า ถึงเปล่า
กินสิจ้าหนู
ได้ไหม
ไม่กินเหรอ
กิน
กิน กินหรือตาย
กิน
<chuckles>
ไม่กินเหรอ
เออ
มันใช้เหยื่ออะไรวะตัวเนี้ย
อ๋อแต่น้องทำทำทำกระชังได้นะทำกระชังไว้ตรง
เออ ว่าเดี๋ยวกูทำเลยเนี่ย
ที่ดักนั่นแหละ
กูทำ เอ๊ย ไม่ได้อะ ทำไม่ได้อะ ไม่มีอันนั้นน่ะ
ยามุมอยู่ในหมา
ใคร ใครเคยทำมั่ง ใครเคยทำมั่ง ใครเคยทำมั่ง
ที่ไม่เคยทำ
อ่าวันนี้เดี๋ยวดูก่อนกูขอตกก่อน
โอ้ยเหยียบหน่อยเหยียบหน่อย
งั้นกูสร้างแล้วเลยนะ
หรือตอน
กูสร้างอันนั้นเลยนะ
ตอนคืนมันไม่กินมันกินตอนเช้าเหรอ
ไม่เกี่ยวอ่ะ
ถ้าทำไมมันไม่กินนะ
ใช่แพงคิดเลยนะ กูสร้าง สร้างหอประภาคารก่อนถ้างั้นน่ะ
เดี๋ยวกูลองตกปลาตัวอื่นดิ
เฮ้ย นั่นไง นั่นไง
อ๋อใช่แล้วปลาไปรุมกันตรงนั้น
เหวี่ยงไปดิเหวี่ยงไป
โอ้ย
<laughs> เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยฉลาม
อะไรนะ
อะไร ไอ้วอต เปิดบทระวังภัย
ฉลามกำลังฉลามกำลังต่อยฉลามกำลังต่อยไอ้ต้นไม้อยู่น้อง
บทระวังภัยบทระวังภัย บทระวังภัย บทระวังภัย Abigail ขั้นสูงสุด <chuckles> ระวังภัย
กูยังไม่เดี่ยวมาเลย
ฉลามไม่ไม่ไม่ฉลามฉลามมันไปแทะไอ้ต้นไม้อยู่ต้นไม้จะตายแล้วต้นไม้เหลือร้อยสิบแล้ว
มันจะตีนี่ดิเอ้ยตกไม่ได้อ่
เออต้นไม้เหลือเลือด
คิดอะ
ะทำไมตกไม่ได้อ่ะ
ต้นไม้เหลือเลือด
คิดอะไรโอ๊ต คิดอะไร กูจะทำแบบนี้ กูจะทำแบบนี้
เอากระชังนะ
นี่เลย
เฮ้ยต้นไม้เหลือรอดเหลือเลือดห้าสิบแล้ว
เฮ้ย
กระชังปลากูคาไม่ได้วะ
เฮ้ยต้นไม้เหลือรอดยี่สิบแล้ว
อะไรกูอันนี้ มึงไล่นกเหี้ยนี่ไปดิ ขวางว่ะ
นกอะไร
ไม่เป็นไร เอางี้ก็ได้
เฮ้ยต้นไม้ตายแล้วต้นไม้ตายดอกอันนี้ด้วยดอกเพียง
เฮ้ย
ฮะดอกอะไรนะ
นี่
ดอกเพียง
ขวาง
เพียงที่อยู่ต้นมันเอ้ยถ้าอย่างนี้มันจะเปิดระบบป้องกันภัยสุดๆปะเนี่ย
<chuckles> ฮึบ
มันกัดใหญ่เลยอ่ะไอ้ฉลามนักเลงเนี่ยมันกัดดอกไม้ใหญ่เลย
<chuckles> เฮ้ย โอ๊ตมีเชือกสองอันไหม แค่สองอันอะ
นะเชือกเออ
เชือกสองอันน่ะ
กูกูยาเจ็ดอันเอง พออยู่วะ
แล้วต้องการเชือกสองอันน่ะ ผีไปเอาผีไปเอาหน่อยดิผีไปเอาหน่อยดิ สองอันพอปะ
เอาไป
ไอ้น้อง
เออโอเคได้ได้เอาไว้ตรงไหนเอาไว้ตรงไหน
หมดแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ดันของให้เดี๋ยวพี่ดันของให้
เนี่ยวางวางไว้วางไว้ใต้ใต้ใต้กกต้นไม้อ่ะวางไว้ตรงไหนกันเนี่ยเดี๋ยวกูพายออกให้เดี๋ยวกูพายออกให้
ตกต้นไม้
อ่ะวางได้ไหม
นะเฮ้ยเรากลับไปได้นะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพายกลับได้ได้ไหมวางวางไว้วางไว้วางไว้เออนั่นแหละ
ได้ได้ได้ เออนั่นแหละโอ้ย
เอาลงเอาลงเอาลงเอ้ย
โอ้โหสุดยอด
เอาลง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 เร็วเอาลงเร็ว
โอ้โหโอ้โห เออโอ้โห
เออติดแล้วติดแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ได้ตัวอะไร
ได้แล้วเหรอ
โอ้โห
วะได้ตัวอะไรวะเฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เราได้ไหมได้ไหม ได้แล้วได้แล้วโอ้โหสุดยอด
นี่ไง
เฮ้ย
แห่งการจริงๆสองตัวเลยสองตัวเลย
นี่น้องพี่กำลังดันเตียงไปให้
เออนี่ไงเดี๋ยวนี่ไงคัดได้แล้วคัดได้แล้วนี่ไง
ครับนะครับไง โอ้ย
เอ้ยจะต้องเอ้ยเดี๋ยวกูตั้งให้ตั้งให้เดี๋ยวตั้งให้
ไป <chuckles> โอเคโอเคโอเค
อ้าวตกใจตกน้ำไปยัง
เจ๋งว่ะ <chuckles>
อยู่ดีก็โดดข้ามไปเลย
กูไม่กล้าไปเลย ไม่กล้าไปเลยอะ
วางไว้ข้างหม้อแล้วกันนะ
มึงไป station
เฮ้ยเอาวางไว้ข้างกองไฟดีกว่า มันก็ได้รอบเรืออืม
อ่าได้ได้
นี่ไงเครื่องดับไฟ
ไม่ขวางแน่
เฮ้ยปั๊มน้ำปั๊มน้ำปั๊มน้ำ
ไม่ขวางแน่นะวิ <chuckles>
อ่านี่น้อง
เอ้ยมีตัวเลยเนี่ยโอ๊ตมันมีตัวไง
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเปิดแล้ว
จ้าซะเหลือเกิน
อ่านี่น้องนี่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 
เกี่ยวข้ามาเกี่ยวข้ามาไอ้เหี้ยมาเขี่ยมาแล้ว
เฮ้ยเนี่ยไม่เอาเหรอ
ไอ้มาเขี่ยมาแล้ว
<laughs>
<chuckles>
เกียร์เหี้ยอะไรวะ
<chuckles>
<chuckles>
เขี่ยอะไรวะ
เลี้ยงกินได้กินได้กินได้
กินได้เหรอ
อ๋อโอเคโอเค
กินกินแล้วได้เลย
เออ ฉลามมันกำลังแทะอย่างเมามันเลยน้องอย่ามาตรงนี้ดีกว่านะ
อืม ได้ไม่ไปอยู่แล้วล่ะ
เนี่ย ฉลามฉลามมันแทะไม่หยุดเลยอะ
เฮ้ยตีได้ตีได้กูตีกูตีฉลามได้ ไอ้กูกำลังจะหิว
กูตีได้นะ
ไม่ฉลามมันกำลังกัดดอกไม้อยู่น้องฉลามกำลังกัดดอกไม้อยู่
ตายกูกำลังจะหิวตาย เฮ้ยฉลามมาแล้ว
เฮ้ยโอ๊ตโอ๊ต <chuckles>
ไม่ไม่ฉลามมันกัดดอกไม้อยู่น้องไม่ต้องกลัว
กูยังหิวมึงกัน
มันกัดแค่ดอกไม้
ไปเกาะลิงก็ได้โอ๊ตไปเกาะลิงเถอะ
ได้มากอะ
ไอ้ตะวันรับศพ ไม่ศพมันอยู่บนนี้แล้วไง มันแค่มาเกิดตรงนี้
ไอ้มามันจมน้ำไงไม่ศพของมันอยู่นู่นนะ ของมันอยู่บนบก
ไม่อยู่นี่ไม่ใช่หรือ
ของมันอยู่บนบกนู่นนะ
ใช่เหรอ อ๋อโอเคโอเคโอ๊ตมินนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ้ยเอาไปเอาปลาก่อนไหมปลาอยู่ในกระชังเต็มเลย
โอ้ยเกือบไป หิวว่ะ แดกเห็ดเป็นปะเนี่ยเห็ดมิตาเกะ
อ่าไปเลยดีกว่าช่างแม่ง
อืมไปเลยไปเลย
อ่า
นะ ชายฝั่งไปเก็บของพี่แล้วก็ไปเกาะลิงได้เลย
ใช่ไปเลย
ไฮเซอร์ ของมันรกยังวะไม่เป็นไร
เอ้ย
เออของพี่หมดคือนี่ของพี่หมดเลยเหรอ
ไปได้ อืม
ใช่อยู่งั้นของมึงหมดเลย
ก็เลยไปเลยแหละ
ไอ้ยกูคุมกูคุมเรือไม่ได้ <laughs> กูคุมเรือไม่ได้
เป็นไร
<laughs> มันติดติดวิญญาณ
ก็ยังมีปลาอีกตัวนะ
วิญญาณบังตามากมึงตาตรงไหน
ได้ปลา ได้ปลาอีกตัวอ่ะอ่ะ
พี่พี่พี่ให้เราเป็นงนะ
ไม่เป็นไรปล่อยมันให้เรือมึงจะไปทำบนบกก็ได้นะ
อืม
เอ้ยแต่ต้องวางบนเรือดิ
เออแต่นี้แหละแต่นี้แหละแต่นี้แหละ จอดเลยจอดเลยจอดเลย
เฮ้ยก็ ทำเผื่อไว้ดีกว่าอันหนึ่งทำเผื่อไว้ดีกว่าอันหนึ่ง
อ่าไปไป ปึ๊บอื้อหือพับเร็วมาก
ไปไหนเนี่ย ไปไหนไปไหนเนี่ย
เออมีเข็มฉีดยาไหม
ไปเอาของไง
มีเข็มฉีดยาไหม
เอามาอยู่ตรงนี้เหรอ
เอาได้เดี๋ยวคาบให้เอาของ
ไม่
เก็บ
ของ
เดี๋ยวกูเดินหา
ยา
เน่ามีอยู่นี่เอ้ยโอ้โหเหี้ยเฮ้ยเกือบจบ
เดินหาเรือบินได้ กูนึกว่ากูจะตกน้ำอีกรอบหนึ่งอะเลือดกูคือกูดำหมดเลยนะ
<chuckles> ไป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  ไปไปไปเข้าไปเออ
อ่ะอยู่นี่อยู่นี่ของอยู่นี่ใกล้
โอเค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 
อะไรเงี้ยเดี๋ยวหมุนเข้า
ๆเออเดี๋ยว
อ๋อนึกว่าอยู่เกาะนึกว่าอยู่เกาะอีแก่อยู่เกาะ
อ่าโอเคได้เดี๋ยว คาบไปนี่ก่อนดีกว่า เดี๋ยววางปลูกต้นไม้ไว้ตรงนี้แล้วกันนะ
อืม
อยู่ไกลเปล่าวะไกลจากบ้านเปล่าวะ กูขี้เกียจเราเดินไปปลูกที่
ไม่
เอาอะไร
บ้านอะ
เท่าไหร่
ปลูกอะไรวะอ๋อ
ก็
ต้นไม้อะ
ก็ไกลอยู่นะน้องต้องเดินข้ามอ่ะ
ไอ้โอ๊ตไอ้โอ๊ต
เดินข้ามไบโอม
กูมีเนี่ยมึงคราฟไว้เผื่ออันหนึ่งดิเฮ้ยชิบหายแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวปลูกไว้ตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาตัดใหม่ไงเดี๋ยวค่อยมาตัดใหม่ก็ได้
นะเดี๋ยวแต่ไอ้รอยแยกมันอยู่ไหนวะ
ตัดแล้วไปปลูกก็ได้เพราะเราต้องวนรอบมันไกลไงวนไกลมากเลยนะ
เฮ้ยรอยแยกมาอยู่นู่นใกล้บ้านเลยสบายแล้วเกิดที่เดิมเลย
อ๋อ โอ้ ย่างปลาที่นี่ละกูไม่ไหวละ
กว่า
กูหิวกูย่างปลาไฟแม่งเลยเออ
ไปเลย โอมากาเสะ
<chuckles>
แล้วของมันอยู่ในหม้อก็มีตั้งเยอะแยะไม่กินเหรอ
กูแดกปลาปลาพ่นน้ำไปแล้วกูแดกปลาพ่นน้ำไปแล้ว
อ้าวหมดแล้ว <chuckles>
<chuckles>
เวลากูทำที่ปั๊มดาวไปแล้วมันอันเดียวก็อยู่แล้วอะ
อ้าวแล้วพวกเปลือกหอยอะเปลือกหอยอยู่ไหนหมด
เออ ปลาหอยเหรอ
เปลือกหอยอะอยู่ไหนอะ
กล่องไม่เหรอ ไม่หมดไปสร้างเอาไปครับบ้านแก่แล้วไง
ก็ไม่คาบอะไรดิ
อ้าวใช่เหรอ
อ๋อเปลือกหอยที่มึงฝากกูไว้เหรอ
ใช่
ใช่ไหม
เออพี่ฝากไปแล้วใช่ไหม
มีสามอันมีสามอันนี้ไหม
โอ้โอ้โอ้ยหิวหิวหิว
อ่ะ
โอ้
เออเออโอเคโอเค
ขออาหารขออาหาร
อ่ะ ว่าเรากลับบ้านไปเอาอาหารก่อนไหมหรือว่าไปเลย
หิวหิว หิว
เนี่ยก็เดินวนกลับได้เนี่ยพายเรือกลับได้
เออ ไปไง
เดินเรือกลับได้นะ
กินเนื้อสดเลยแล้วกันนะ
คือพี่แค่อยากเออไม่ได้หรอก
มันเทา
ไปไงวะอ๋อเราไปทางนู้น
พายเรือไปไหนอ๋อพายเรือเข้าอ่าวได้น้องมันมีอ่าวเล็กๆอยู่อะเห็นปะ
อ๋ออ่าวมะนาวเอาไม่ใช่อ่าวมะนาว
เออที่มันเว้าๆไปน่ะมันใกล้บ้านสุดแล้วไปจอดเรือตรงนู้นก็ได้
อ่านั่นก็อ่านั่นก็พายเรือเข้าไปเลยดีกว่าไหม
ไปจอดเรือตรงนู้น
เออ
อ่าไปไปไปจำจำไปจำไป
อะไปจอดเรือตรงนู้นแล้วก็ค่อยไป
เรือบิด
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เติมไฟหน่อยมา
เออเดี๋ยวเรือ
ปึ๊บจำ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 
เติมไฟหน่อยเฮ้ยกูเติมไฟเองก็ได้
ขึ้นไปทำไมอ่ะไฟไม่ไงสว่าง
จำจำ
อ้าวอ้าวโอ้ยเกือบไปแล้ว
อ้าว เรียบร้อยไอ้จุกโดนละไอ้จุกโดนทิ้งละ
อ้าวอ้าว อ้าว <chuckles>
<chuckles> ไปนะคุณกิฟต์
ไอ้โจ๊ก
คุณกิฟต์ตายแน่
<chuckles> กูกลับมาเอาเองกูกลับมาเอาเองไม่เป็นไรกลับมาเอาเอง
ไอ้กูพายเข้าไปแล้วเอาเอาพายเข้าไปแล้ว
<chuckles> จะดีจริง
เออ
เอาไปไปเข้าไปเอาเกิดสิ กูหิวตายแล้วนะกูไม่ไหวแล้ว
<chuckles> มองไม่เห็นอยู่ดี
เกิดที่จะเสียจะไอ้นี่ปั๊มน้ำทำไม
เกิดอยู่เนี่ย <chuckles>
เฮ้ยมันทำอะไรได้ขอปั๊มหน่อย
มองไม่เห็นของอ่ะอ้าว
มึงจะปั๊มน้ำทำไม
กูไม่ได้ปั๊มใครปั๊มเนี่ยอ๋อมาปั๊มเหรอ
เปียกเลยเปียกเลย แล้วมันหยุดยังไงหยุดไม่ได้ด้วยอะ
มึงก็เลิกปั๊มดิมึงก็ออกมาดิ
อ๋อ
<chuckles>
อยู่ปั๊มต่อเลย
อะไรกันนี่
เอ้า <chuckles>
อ้าว ๆ
สนุกว่ะสนุกละสนุกละ
<chuckles>
<chuckles> อันนั้น
เฮ้ยมันปั๊มได้เรื่อยๆเลยดีจังเลย
สนุกดีว่ะ เฮ้ย ไปไปทำไว้ตรงนั้นก็ดีนะเนี่ย
เออ
ทำไว้แบบพืชสวนก็ดี แต่มันปลูกบนเรือไม่ได้นะทำไว้ข้าง
มันทำไปในบ้านไม่ได้ไงมันต้องทำบนเรือ
เออทำได้แค่บนเรือเท่านั้นนะ
เฮ้ย วางเรือไว้ไง เออ
อุ้ยเรามีที่กู้แล้วอย่างนี้ก็ไปกู้ไอ้ต้นนี้ได้แล้วนะ
บนนัดเหรอ
มะเดื่อ
เออ
เออทำที่ร่มไงร่มไม้อ่ะ
เกาะลิงมันอยู่ไหนวะ เออ เกาะลิง เอ๊ย เกาะลิงอยู่ไหนเนี่ย
เออ
เอ้ยมันเวียนพังเปล่าวะ
อยู่บนเหรอ
อ่ะเอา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 กูจะหลอนกูจะหลอน
เออว่ะ กูแดกไปแล้วด้วยอะ
อ่าไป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 
ไปจุ
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยไปเอาใหม่
ไปขอไป
ไปไปเอา
ก็ได้เรา
ขอเวลาหน่อย
ของน้อง
เรารู้อยู่แล้วว่าแหล่งมันอยู่งั้นน่ะเดี๋ยวดิพายเรือเข้าอ่าว
เออไม่มีปัญหา กูทำกระชังแล้วด้วย
เอ้ยกูหิวอีกแล้วโอเคกูตายเลยดีกว่าไหมเดี๋ยวกูแป๊บนึงเรากูตายก่อน
ทำกระชังแล้ว เออไปตายข้างนอกอะ ตายนอกเรือไป
แค่นี้ก็เป็นท่าเรือกระดูกไปแล้วน้อง
<chuckles>
โหดร้ายจริงเลย
ไปน้อง เออ เราตายก่อนอะ
อืมกูจะตายภายอีกสามสิบวิเนาะ
ดูของดิ
นี่จุดเงา
ไอ้เกาะลิงมันอยู่ไหน อยู่บนนู้นใช่ไหม ไอ้ตรง
อยู่ข้างบนข้างบน
ใช่อยู่ข้างบนอ่ะนี่เงา
บนมึงกับบน
อ่ามันอยู่มันอยู่ตรงข้ามเลยอะเฮ้ยแล้วไอ้ที่มันอยู่ข้างนอกนั่นมันคืออะไรเนี่ยอ๋อมันคือบ้านเราแล้วมันมาอยู่ตรงอะไรตรงนั้นวะนะ
อ๋อนี่ไงๆ ใช่
<laughs> แบบบั๊ก
อ๋อ อือฮึ
อ่ามันอยู่มันอยู่อีกฝั่งนึงของเกาะอ้าวกูตาย
อ๋อนี่กูเห็นสะพานแล้ว อ้าว ตาย <chuckles>
ก็ไม่เป็นไรนี่ไง
จะอ้อมโลกไปเลย เอ๊ย ไม่ได้ว่ะ ไกล ไกลไป <chuckles>
ไม่น้องเห็นที่วาวๆนะปะไปจอดเรือตรงนั้นได้
ไว้มันอยู่ข้างๆเกาะพระจันทร์น่ะอยู่อีกฝั่งนึงของเกาะพระจันทร์น่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่อยู่ข้างบนอ่ะที่จำได้ว่าอยู่ข้างบนอ่ะ
อ๋อ ได้ ๆ ๆ ๆ เฮ้ย จะอ้อมซ้ายไปนี่ไกล ๆ นะเนี่ย เอ๊ย แต่อย่าเลย
ไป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 เดี๋ยวเราเอาเรือไปเข้าสรุปจะเข้าซอกใช่ไหม
<chuckles>
มึงจะหลอนอีกแล้วขอสิ่งที่ย้ำหน่อยใครมีสิ่งที่ย้ำ
เข้าซอก เข้าซอกหรือเอาเข้านู่นน่ะ มัน มัน มันมีทางอะ ใกล้บ้านเราสุดอะ แต่ไกลไปหน่อย แต่ไกลนะ
อ่าบ้านเราอยู่ไหนอะ
อ้อมไกลหน่อย น่ะ มึงเห็นสะพานไม้ที่กูเชื่อมยาว
โอ้โห
ๆ นู่นไหม ว่าตายก่อนน่ะ <chuckles> กูตายก่อน เออ ถึงนั่นแหละ
อ่านั่นไปจอดไว้
เข้าซอกก็ได้
จอดไว้ตรงนู้นก็ได้
เข้าซอกเนี่ย มา ๆ ๆ ขึ้นมาดิ
อ่าไปไปขึ้นขึ้นขึ้น
มา ๆ ช่วยกันพายมาช่วยพาย
จะเข้าซอกไหนเข้าซอกนี้มันออกยากนะ
ซอกเนี่ย เออ
เข้าซอกนี้ไป
ไม่อีกซอกนู้นซอกนู้น ซอก ซอกที่ยังไม่ได้ไปเห็นไหม มันดำ ๆ น่ะ
อ๋อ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 ได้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 
เออ ไปๆๆ
ไปไปไป
จ้ำ ๆ ๆ
จำทำไมมีใบเรือไว้ทำเหี้ยอะไร
ก็พายก็ได้ เออ <chuckles> มันเป็นลูกเรือที่ดีมากเลย มันเร็วมากเลยอะ <chuckles>
คือทำไมถึงมีสี่อันอ่ะเรามีสามคนไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เออเฮ้ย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 ดิบดิบอืม
<chuckles>
เออพี่ทำเป็นหน้าที่ดีที่ปั๊มน้ำเล่นเลย
เฮ้ย <chuckles> ไอ้เหี้ยนี่
อย่าเดี๋ยวพังเดี๋ยวมันพัง <laughs> กูว่าต้องมือมัน
มามันจำกัด
มันพังได้ที่ไหน
พัง
เปล่า
เล่ามันพังไม่ได้
ได้มึงรู้ได้ไงมันอาจจะเหมือนเต็งก็ได้แบบจำนวนใช้จำกัดอะ
เออควบคุมๆ ๆ <chuckles> ใช่
อ๋อแล้วปลาจะโดดออกเนี่ยเหรอถ้าปลาทนไม่ได้ปลาปลาจะโดดออกได้ไงฮะ
เออ กลัวจังเลยอะ แต่กูแดกปลาไปแล้วด้วย <chuckles> ไม่แดกปลา
<laughs> ถ้ามันยุบลงไปนะมึง
พี่เขาไม่เห็นบอกเลยว่าถ้าปั๊มมากเกินไปจะระเบิด
อาจจะพูดก็ได้ ไม่มีใครปั๊มเยอะเท่ามึงก็ได้
เพราะไม่มีใครเพราะไม่มีใครที่จะทำเหรอ
มันไม่มีใครปั๊มเล่นเรือหรอก
<chuckles>
เอ้ยอย่างนี้ขั้นเรือน้ำท่วมมันก็ปั๊มออกได้ใช่ไหม
ไม่ได้ก็คือทำให้น้ำจมลงกว่าเดิมเพราะหนักเพราะหนักไง
<chuckles> ไม่ได้
<chuckles>
อ๋อ
ไม่ขอขอขวดไม่ได้
ไม่เอาพอ
ว่าส่วนใบเรือมาอยู่ไหนวะ
มึงจะเอาสามใบเรือไหมล่ะ
ส่วนใบเรือมาอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่เดี๋ยวพี่
สามใบเรือได้นะ
เอาดิ ๆ เดี๋ยวกลับไปทำ กลับไปทำ
มึงจะเร็วขนาดนั้นเลย
เอาไปเรือเลยเหรอ
อ้าว
มึงแค่นี้ก็คุมแทบไม่อยู่แล้วอะ
โจรสลัดนะน้อง
<laughs> คือจะเร็วกว่านี้อีกเหรอ
ไม่ต้องกลัว เรามีลูก หมวดลูกเรืออยู่ ไม่ต้องกลัว
เฮ้ย น้องจำต้นมะเดื่อไอ้ตรง
หมดลูกเรือมันแทบไม่หมุนเลยมันหมุนช้ามากเลย
หญ้าอะไรวะ
แต่มันไปเรือมันเร็วไง
น้องเห็น
ไม่ค่อยช่วยเลย
น้องเห็น
อะไร
เลย
ต้นต้นมะเดื่อยักษ์ตรงพุ่มหญ้าปะมันมีรอยกากบาทอยู่อะสมบัติเหรอ
ฮะ ไหนวะ ไหนวะ
ทำไม
ที่อ่านกระปุกมาแล้วมันมีสมบัติไงตรงนู้นน่ะ
โอ้ กูไม่เห็นไง
น้องเห็นตรงโซนโซนหญ้าไหมโซนหญ้ารกร้าง
อา
เออโซนหญ้าแล้วน้องเห็นตรงต้นมะเดื่อไหม
ต้นมะเดื่อ
มันเด็ก อ๋ออ๋อ
มะเดื่อ
เออพวกมะเดื่อทะเลอะเออแล้วตรงโขดหินข้างๆต้นมะเดื่อที่มันเยอะๆมันมีรอยเอ็กซ์อยู่
ตัว เอ็กซ์
อืมแล้วเราไปขุดใช่ไหม
อ๋อ ตรงนู้น ตรงนู้น
ไม่รู้แล้วแต่น้องอยากขุดหรือเปล่า
อืมไม่
ขุดมากูได้ไอ้นั้น สอง อันเองอะ ไอ้แดง ๆ อะ กูขุดมาทีหนึ่งแล้ว <chuckles>
ไม่มันมันเป็นรอยเอ็กซ์ที่ต้องกู้ของอะน้อง
มันได้ของที่เราถูกขโมยเฉยๆไม่เหรอ
อืม
อันนี้เป็นกู้ของนะมันไม่ใช่ไอ้นี่นะมันไม่ใช่โจ๊กเกอร์เออกู้ของ
อ๋อกู้ใช่ไหม อ๋อ
อ๋อ
อาจจะได้ของดีก็ได้นะ
อา <unintelligible>
อ่าได้เครื่องจักรในตำนานอย่างเช่นเรือดำน้ำ
ค่อยไปก็ได้ คือจาก <chuckles> จากจีน
<laughs>
เกมนี้จะมีเรือดำน้ำทำไมฮะคอนเทนต์ไม่มากพออีกเหรอไม่ต้องลงน้ำใต้น้ำอีกเหรอ
<chuckles> <chuckles> คนจีน พลังของคนจีน
มามาถึงแล้ว
นี่เลยครับ
เอาเข้าเอาเนื้อนี่ก่อนเลย
เบื่อจังปั๊มน้ำเล่นเลย
มึงจะ
ใช่ๆ
หุบเร็วมาก
รีบหุบไปไหนอะไรไอ้เหี้ย
จอดได้เลยจอดได้เลย
เดี๋ยวสิ ใจเย็นสิน้อง เอ๊ย ไม่ใจเย็นพูดผิด
จอดเลยจอดเลย
โอ้โหแบบเพื่อนรอรับมึงแล้วนะ
เฮ้ย ใครใครมันรอเราอยู่ตรงนั้น
เบรกเบรก <chuckles> ไปทางไหนดีอะ
ใครมันรอเราอยู่ตรงนั้น
ออกขวาได้ไหม?
เออเอ้ยมันตีกันอยู่ปล่อยเถอะไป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 พายเข้าไปพายเข้าไป
ไป อา
อืมจำจำไปไปไป
ออกซ้ายหน่อย อ ออกซ้ายหน่อย
อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละมันไม่มันไม่หลังมันมันเป็นแมงมุมที่ไร้บ้าน
ไปตรงบ้านหมูก็ดี อ้าวเหรอ ฝีมือกูสินะ
มันกินแต่มันมามาหาเหยื่อใหม่แล้วนะเพราะหมูตายแล้วอะ
<chuckles> เฮ้ยอาหารอาหาร
เอ้ยมาแล้วมาแล้วเอามาเลยไหมอ่าเอามาเกี่ยวกูตีละมันสดละ
เอาดิ ๆ
ไปเดียวที่
อือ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 
<chuckles> ไปเลยน้อง ไปเลย
มันได้เวลาแล้วนักดาบเงา
ดาบแก้วแรงมาก
คุณไม่ต้องทำอะไรเลย
นักดับเงาไม่ต้องใช้
ไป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 
<chuckles>
เออกูสลับสี
เนื้อๆๆ
เอ้ยเอาของอะไรบนเรือกลับบ้านหรือเปล่า
ๆ ๆ ๆ เอาไหม เดี๋ยวส่งดิลิเวอรีไป
ไม่มีนะ
ดูดิดูดิดูดิมี
ให้
อ๋อมีเศษหินเรืองแสงน้องเอาเศษหินเรืองแสงกลับบ้าน
อะไรไหม เออเอาเศษหินเรืองแสงเนี่ย
ไหนวะ <unintelligible>
แล้วก็
เห็นไหม
แล้วก็
อันไหน?
เนี่ยอยู่ในกล่องเนี้ยอยู่กล่องกูเนี่ย
พวกหญ้าต่างดาวเอาหญ้าต่างดาวกลับบ้าน
โอ้โหเฮียหินลำพูนเย็นตู้เย็นสี่อัน
กูบอกแล้ว
<chuckles> <chuckles>
เรามีสามคนแต่เรามีสี่อันอะ
<chuckles>
ไอ้ยมีห้าอันนี่ว่ะอ่ะกูเก็บไว้นี่กันแล้วกัน
แต่ที่คน
อะไรนะ
กูเองแหละ <chuckles> กูเองแหละเอ้ยเอาอันเจเตรียมมาด้วยเอากูไป
ไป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 
เฮ้ย ใครต่อยกูใครต่อยกู เงาเหรอ
ร้อน
เฮ้ยเฮ้ย
มานี่มานี่
ร้อนร้อนร้อน
เอาเร็วเร็วเร็วเลย เอาเร็วเร็วเร็วอย่างนั้นอย่างนั้น
อืมอืมอืม
เร็วกูจะทำไมไปปลูกที่บ้านเดี๋ยวไปละกูไม่อยู่ละเดี๋ยวมืด
อย่างนั้นอย่างนั้น <chuckles> ไปน้องเอาเลย
จำละกูอะจำละอืม
เอา
เก็บไปน้องไปเร็วกลับบ้านกลับบ้าน
เยี่ยมมากครับ ไปละกลับบ้าน
กลับบ้านเรากัน
เอ้ยไม่ไอ้เหี้ย
กลับบ้านเรา
มาร์คมึงไม่มีแล้วใช่ไหม
เฮ้ยจะมืดแล้วจะมืดแล้วน้อง
โอ๊ตรอก่อนนะโอ๊ตรอก่อนมันไม่มี
รออะไร
ขอไฟหน่อย
มันมีไฟ
กูไม่มีเหมือนกันย่าไม่มี
ตัน
<chuckles> ชิบหายแล้ว
กัปตันอย่าทิ้งผม
แม่งกูไม่มีอีกหรอก
<chuckles>
ฮัลโหล
กัปตันอย่าทิ้งผม
จะถึงไหมเนี่ย กูว่าตายแน่เลย
กัปตัน
เฮ้ยมีหญ้าไหมเนี่ยสักอันนึงมีไหม
เอ้ยเอ้ย มีกองไฟมีกองไฟมาร์คกองไฟกองไฟ
เออนี่ไงไบโอโทปเนี่ยอ้าวกัปตันวิ่งไปแล้วเห็นแก่ตัวใช่ไหม
รอดแล้ว <chuckles> ไหน
กูถึงบ้านแล้วกูต้องตรงดิ่งเข้าบ้านโอเคกูตาย
ตรงนี้มันก็มีเนี่ยตรงนี้ก็มีไฟทำไมไม่จอ
กูตาย
<chuckles>
ด <chuckles>
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้ควายเอ้ยปล่อยแม่งตายดิ
อ่าหมาอยู่ไหนวะ
<chuckles>
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรมันจะตีหลังกู
เฮ้ย
ไม่ถึงบ้านหรอกตายแน่ตายแน่
กูได้ยินเสียงไวปีศาจโอ้
ไม่ถึงบ้านหรอกตายแน่
เออ เอาโหลดแพนไหมน้อง
นี่ไงควายเอ้ย
เอาโหลดแพนไหม
เปิดฝาไม่จันอ่ะเกลือหัวไม่จัน
แทนที่จะจอดรอกันไปจอดรออย่างนั้นเลย <chuckles>
กูเปิด